โชตอคำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะ
อยู่กันที่เกม wildcoaster ของค่าย PG นั่นเองครับ หรือไม่ก็รถไฟเหาะนะ เฮียชอบเรียกว่ารถไฟเหาะ เฮียเอามาที่ หนึ่งร้อย นะครับ เราจะไปกันเรื่อยๆนะครับ ที่ bet ห้า เท่านั้นแหละ scatter มาก่อนดิ scatter มา scatter มา อื้อหือมาถึงก็ได้ลุ้นเลยท่านผู้ชม scatter เออ เบรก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 ครับผมอ่ะเฮียลืมมองเลยนะครับ มีตัวข้างล่างอีกตัวหนึ่ง scatter อย่างนี้เราก็เข้า free game แล้วนะท่านผู้ชม scatter ต้องมี สี่ ตัวนะครับสำหรับรถไฟเหาะ PG เฮียก็เอาใจนะครับ หลายๆท่านนะครับที่บอกว่าเฮียขอแบบว่า หนึ่งร้อย ก่อนค่อยๆเริ่มต้นอ่ะเดี๋ยวเฮียก็จะลองไปก่อนนะ ไปเรื่อยๆท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มาที่ แปด รอบโหหรือ เจ็ด รอบ โอ้โห เช้าเช้ามันไม่ลงเลยท่านผู้ชม ตอนนี้ก็หกโมงเช้านะครับ ยังไม่ได้นอนเลยตั้งแต่หกโมงเช้า <laughs> หยอกหยอกเล่นนะท่านผู้ชม อ่านอนแล้วเฮียตั้งเวลาปลุกมานะครับ เพราะว่าอยากจะลองดูว่าเวลาเช้าๆมันจะเป็นยังไงมาคูณสี่เข้าไปดิครับ ยี่สิบ มาก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็เหลือสี่รอบ free spin นะครับ วายมา อ่าคูณห้าไปอีกนะครับผม ยังไหลต่อไหมไม่ได้ไหลต่อท่านผู้ชม เหลือสี่รอบ free spin ก็ขึ้นมาที่หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับผม อ้าว มาลงอีกแล้วครับผม ก็ขึ้นมาอีกนะครับ ที่อีกหกสิบนะครับ สะสมกันเข้าไปครับผม วายยังค้างอยู่ แต่ไม่มีตัวเชื่อมท่านผู้ชม เหลืออีกหนึ่งรอบ เหลือรอบหน้าอีกหนึ่งรอบนะท่านผู้ชม รอบสุดท้าย รอบสุดท้าย อ่าสิบมาลงครับเต็มแผง สี่สิบสอง ยังไหลต่อไหม ไม่ได้ไหลต่อท่านผู้ชม เราก็ขึ้นมาที่นะครับ สองร้อยสิบหก ถือว่าเปิดหัวได้สวยนะ เพราะว่าเราเอามาที่หนึ่งร้อย เดี๋ยวเฮียจะลองดูเบสก่อนนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะสำหรับเช้านี้เนาะ มาดิ มาดิ เช้านี้ มาวายมารอเชื่อมเต็มเลย เออ เคมาลง ร้านค้ามาด้วยท่านผู้ชม มาอีก ซ้ำสองเข้าไปอีกเป็นสี่สิบ มาอีก เป็นร้อยห้าสิบเจ็ดนะผม โอ้โห แตกนอกยังดีกว่าแตกในอีกนะครับ เออ ถ้าจังหวะแบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็คอยสังเกตนะครับว่า เออ scatter มันลงเนี่ย แล้วแตกในมันดีไหม หรือว่าแตกนอกมันดีกว่า เราจะได้หาช่วงจังหวะ และเราจะไล่ bet ได้ หลายๆท่านก็ถามนะครับ สูตร อ่ะ มันคืออันไหนนะครับ ก็ตามที่เฮียบอกเลยนะครับ บางทีก็มีกดเทอร์โบบ้าง ปิดเทอร์โบบ้างนะครับผมท่านผู้ชม มา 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 มันแล้วแต่เกมท่านผู้ชมต้องไปดูย้อนหลังนะครับผม ขึ้นมาอีกแล้วผม scatter ดอกนี้ขึ้นมาที่ ห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน free game ว่าดอกนี้มันจะขึ้นมาอีกเท่าไหร่นะ เมื่อกี้ก็โห free game แบบว่าขี้เกียจมาก สองร้อย กว่าๆอ่ะเขย่าแล้วท่านผู้ชม แต่ไม่ลง ไปกันต่อนะผม ชิงช้ามาก็ยังติดแถวหนึ่งแถวสองอยู่นะมาที่ร้านค้า โอ้โห ติดแถวสองท่านผู้ชม เมื่อกี้นิดเดียวเอง ไปกันต่อนะ อีอย่างวะ ห้ารอบ ไม่แตกเลยอ่ะ โอ้โห อย่างนี้แย่แย่ท่านผู้ชม ขึ้นมาเป็นอีกสิบหกนะครับผมท่านผู้ชม เหลือสามรอบ โอ้โห scatter ลงแตกในไม่ดีแล้วท่านผู้ชม อย่างนี้ไม่ดีนะครับ อย่างนี้อาการไม่ดี วายมารอเชื่อมอยู่ สี่มา อื้อหือ เป็นสิบหกท่านผู้ชม Q มายังไปต่อไหม โอ้โห มันก็ได้เท่านี้เหลืออีกสองรอบนะครับ ก็คือรอบนี้แล้วก็รอบหน้าเป็นรอบสุดท้ายนะผมท่านผู้ชม อย่าบอกนะ หกสิบ อีหยังวะ โอ้ มันยิ่งถดถอยลงว่ะ แตกไม่ดีเลยท่านผู้ชม แตก อื้อหือ เดี๋ยวเฮียจะขอปรับ bet เลยนะครับ ถ้ามันแตกไม่ดีอย่างนี้นะครับ เฮียจะไล่ bet สู้ขึ้นไปเลยครับ กระโดด bet ขี่คอมันไป <laughs> รถไฟเหาะ เฮียอยากขึ้นรถไฟเหาะจังเลย อยากหวาดเสียวจังเลยมาดิ มาให้เฮียเสียวหน่อยดิครับผม มาดิ เออเนี่ย ไล่เบรกไปมาเลยผมเป็น สี่ร้อยสามสิบสอง ท่านผู้ชม โอ้โห คิดว่ายังไปต่อได้เสียวแล้วครับ ทีนี้นะครับผม เออ ขึ้นมาเป็น เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ นะ โอ้โห เมื่อกี้ความพยายามอย่างสูงนะผม bet ละห้า ขึ้นมาไม่กี่ร้อย เพิ่ม bet นิดเดียวขึ้นมาเป็น เจ็ดร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยแหละครับท่านผู้ชม มันต้องมีการปรับเปลี่ยนกันบ้างอย่างที่เฮียบอกนะผม เราไปกันต่อเลยนะผม ขึ้นรถไฟตามเฮียมาเลย scatter มาลงได้ bet สามสิบ ด้วย อื้อหือ เบรกเอียด เอา scatter ห้าตัวนะครับผม scatter ห้าตัวก็จะเพิ่มรอบของ free spin ขึ้นไปอีกเป็น สิบสอง รอบนะครับผม แล้วก็หมุนฟรีไป สิบสอง รอบนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่ามันจะไหลให้เราไหมเนาะ มาดิก็มาดิ มาดิ โอ้โห เพิ่มเหมือนไม่ได้เพิ่มอะเล่นไม่แตกให้เฮียเลยอะดูดิ ตัวสะสมก็ยังคูณหนึ่งอยู่เลย สามรอบไปแล้วท่านผู้ชม โห ว่าวสี่รอบ ว่าวห้ารอบ ว่าวหกรอบ ว่าวเจ็ดรอบ โอ้โห คิดว่าว่าวแปดรอบ <laughs> โอ้โห กูหัวจะปวด เจ็ดรอบไม่แตกเลยท่านผู้ชม แก้วน้ำลงมา สองร้อยสิบหก วายมาเชื่อมต่อที่คิว สิบแปด ก็ไม่ได้ไหลว่ะ โอ้โห ของเริ่มขึ้นแล้วท่านผู้ชม อารมณ์เริ่มมา อารมณ์เริ่มมาแล้ว ไม่ใช่อารมณ์ดีนะ อารมณ์โกรธแล้วเนี่ย โอ้โห เบสสามสิบท่านผู้ชม โอ้โห ว่าวซะแปดรอบดูดิ เนี่ยแตกในไม่ดีเนี่ยท่านผู้ชมต้องคอยสังเกตนะ ถ้ามันไม่ค่อยดีนะ เดี๋ยวเฮียขอดูจังหวะก่อน ท่านผู้ชมอาจจะไม่ค่อยได้สังเกตเลยว่าแตกในกับแตกนอกอะมันต่างกันยังไง เดี๋ยวเฮียขอดูจังหวะดีๆนะ เดี๋ยวมัน อื้อหือ ขอ ขอกระแทก เดี๋ยวขอกระแทกขึ้นไปท่านผู้ชม มาที่เบสห้าสิบก่อนนะ มาดิ เบสห้าสิบไป สามสิบรอบไป ชิวๆ ขอชิมลางก่อนสักสิบรอบ เต็มที่ก็ห้าร้อย แล้วเดี๋ยวขอกระแทกเบสขึ้นมาเลย เดี๋ยวขอดูก่อนนะ scatter มา เอามาดิ มาดิ มาดิ เพิ่ม bet ทีไรมาทุกทีเลยนะครับผม มาเลยนะครับผม ท่านผู้ชม ไล่ bet ขึ้นไปทีไรมาทุกที แล้วเรามาดูกันนะครับ ที่ ห้าสิบนะครับ bet ห้าสิบนะ มันจะเป็นยังไงกันบ้าง หมุนสิบรอบ free spin นะครับ มาดิ ก็มาดิครับ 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 ไปเรื่อยๆ ชิวๆ ท่านผู้ชม อื้อหือ ทำใจเย็นๆ ทำใจร่มๆ ลมไม่ไหวแล้วกู โห ไม่แตกเลยอ่ะ โอ้โห ไม่แตกเลยท่านผู้ชม เหลือสี่รอบ โอ้โห สองร้อยสี่สิบ เออ ร้านค้ามาลง หนึ่งร้อยสิบสอง เหลืออีกสี่รอบท่านผู้ชม สามร้อยห้าสิบสอง รวมเป็น ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โอ้โห เฮียอยากดมยาดมเลยอะท่านผู้ชม ไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ ขึ้นมาเป็นหกสิบ โอ้โห มัน มันวันอะไรวะ แต่เอ้ย แต่ก็ไม่เป็นไรท่านผู้ชม มันสะสมมันยังดีอยู่ นี่เห็นป่ะ ให้กำลังใจตัวเองแล้ว เรามาที่หนึ่งร้อยท่านผู้ชม มันสะสมไปที่ สองพันหนึ่งร้อย เลยนะ ก็เท่ากับเราเดินหน้า สองพัน เนี่ยจริงๆ แต่แค่นี้ก็พอแล้วนะ มาอีกเจ็ดร้อยห้าสิบ เดี๋ยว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  เริ่มหมั่นเคี้ยวอ่ะ จริงๆท่านผู้ชมพอได้นะ แต่นี่คือในเคสที่เฮียหมั่นเคี้ยวแล้ว เดี๋ยวเฮียไปหนึ่งร้อย เอ้ย scatter มาดิ เออ ไล่ bet แล้วมันแตกดีก็ไปเลย เออ ไปเลยนะครับผม มาดี bet หนึ่งร้อยแล้วท่านผู้ชม หลายรอบแล้วไอ้แตกในแล้วไม่แตกให้เราเลยอะท่านผู้ชมแก้วน้ำมาที่หกสิบ เคมายังไหลต่อ คูณสอง คูณสามไป คูณสามไม่ติด ยังไปต่อท่านผู้ชม เหลือแปดรอบ เหลือเจ็ดรอบ FREESPIN ยังปาต่อไหมโอ้โห รถฟงรถไฟไม่มีเลยอ่ะ โห พายขึ้นว่ะ ดูดิ bet ละร้อยท่านผู้ชม โอ้โห แตกในอย่างนี้กูเครียด กูเครียดเลยอ่ะ บอกตรง บอกตรง สิบมาสองร้อยสิบไหลมาก็ยังดี มาดิร้อยหกสิบ โอ้โห ฮอทดอกติดแถวแรกนิดนึงท่านผู้ชม ไม่เป็นไรนะครับ รางวัลสะสมไปแต่ด้วยความของเฮียที่หมั่นเคี้ยวเนี่ย เดี๋ยวเฮียจะกระแทก bet เข้าไปเลยนะ เออ กระแทกเข้าไปดิ หมั่นเคี้ยวว่ะ ไปเรื่อยๆท่านผู้ชม หมั่นเคี้ยว ขออีกสักสิบทีดิ ไม่มาเฮียไปแล้ว พอถอยแค่หนึ่งพันก็พอแล้ว โอเค เฮ้ย วายมาเต็มแผงได้ลุ้นว่ะ bet ละร้อยด้วยท่านผู้ชม เจมาห้าสิบ ยังไหลต่อไหม เฮ้ย เอมาขอ เอ ขอ เอ เต็มแผงว่า เออ มันต้องแบบนี้สิครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน โอ้โห ท่านผู้ชม เฮียบอกแล้วนะครับ บอกว่าให้กระแทกเข้าไปครับผม โอ้โห ด้วยความที่หมั่นเคี้ยวแล้วก็หมั่นไส้นะครับผม กระแทกไปเลยครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับผม โอ้โห สะใจว่ะ ท่านใดชอบนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียมังกรด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามกดกระดิ่งก็ได้ ติ้ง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  แค่นี้ก็พอเฮียก็พอใจแล้วนะครับผม โอ้โห แตกนอก หนึ่งหมื่นแปดพัน ว่ะ สำหรับวันนี้เฮียก็เดินหน้า สองหมื่น นะครับผม สวัสดีครับ หวานเจี๊ยบ วู้ฮู้